นับว่าเป็นลิปสติกอีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ Meilinda ที่ได้รับความนิยมกันมาอย่างยาวนานกับลิปสติกแบบ liquid รุ่น Soft Matte Bluring Lip ซึ่งรุ่นนี้เป็นลิปจิ้มจุ่มเนื้อ soft matte สุดละมุนที่มาพร้อมเนื้อสัมผัสบางเบาไม่หนักปากเกลี่ยง่ายและ pigment ของเม็ดสีชัดเจนทำให้ริมฝีปากของคุณดูสวยอย่างเป็นธรรมชาติตามแบบฉบับของลุคสาวหวานหรือลุคการแต่งหน้าเบาๆในชีวิตประจำวันเพราะส่วนใหญ่ลิปสติกรุ่นนี้จะเน้นเป็นโทนส้มหวานหวานอมแดงเล็กน้อยให้ความรู้สึกสดใสและดูอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ Bang Bang Falsie Mascara มัสคาร่าสูตรพิเศษจากแบรนด์ Meilinda ที่จะช่วยเสกขนตาของคุณให้งอนยาวราวกับติดขนตาปลอมมาพร้อมกับคุณสมบัติติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อให้คุณหมดปัญหาขนตาตกระหว่างวัน เพียงแค่คุณปัดขนตาจากโคนจรดปลายเบาๆก็สามารถสร้างขนตายาวเรียงเส้นอย่างเป็นธรรมชาติได้ด้วยนวัตกรรมขนแปรงแบบโค้งงอตรงปลายที่ทำให้ปัดขนตาได้ยาวงอนและหนานุ่มมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาใช้ปัดขนตาปลอมเพื่อเพิ่มความเป็นธรรมชาติได้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาแป้งพับที่ไม่โบกทับจนหนักหน้าเราขอแนะนำเป็นแป้งพับผสมรองพื้นเนื้อบางเบารุ่นนี้เลยค่ะเพราะแป้งพับตัวนี้มีความหนาที่กำลังดีเนื้อสัมผัสเนียนนุ่มแต่ช่วยปกปิดรอยดำรอยแดงบนใบหน้าได้อย่างเรียบเนียนด้วยส่วนผสมของรองพื้น ยิ่งไปกว่านั้นแป้งพับตลับนี้ยังมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกที่ช่วยป้องกันแสง ยู วี จากแดดได้อีกด้วย และยังมีให้เลือกใช้ด้วยกันถึงสองเฉดสีสามารถใช้ได้ทั้งสาวผิวขาวและสาวผิวแทนรับรองว่าไม่ทำให้หน้าเทาหรือลอยอย่างแน่นอนค่ะ Eyeshadow Palette Package รูปหัวใจขนาดเล็กกระทัดรัดน่าพกพามาพร้อมโทนสีที่เหมาะสำหรับทุกโอกาสช่วยให้คุณสามารถ Mix and Look สวยได้อย่างที่ต้องการกับสาม palette สีสุดละมุนที่มีช่องสีแต่ละ palette ให้เลือกใช้มากถึงเก้าช่องบอกเลยว่าสีสวยและใช้ได้จริงทุกช่องอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของเนื้อสัมผัสรุ่นนี้มีความโดดเด่นที่เนื้อบางเบาแต่สีติดแน่นทนนานอยู่ได้ตลอดทั้งวัน เหมาะกับการแต่งหน้าแบบ Everyday Look ที่ลุยได้ในทุกสถานการณ์ สำหรับใครที่กำลังมองหาบลัชออนโทนสีอุ่นๆที่ยิ่งปัดยิ่งเพิ่มความละมุนให้กับใบหน้าเราขอแนะนำบลัชออนรุ่น Happy Blush Bar ตัวนี้เลยค่ะเพราะรุ่นนี้เป็นบลัชออนแบบเนื้อ matte ที่มีความเนียนละเอียดบางเบาเกลี่ยง่ายช่วยแก้มของคุณมีสีสวยระเรื่อแบบสาวสุขภาพดีด้วย pigment แน่นๆและความเงาวาวเบาๆกำลังดี โดยทั้งหกโทนสีของรุ่นนี้ล้วนแล้วแต่เป็นโทนสียอดนิยมของสาวๆที่เน้นความอบอุ่นอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะรับรองเลยว่าไม่ว่าคุณจะแต่งลุคไหนไหนบลัชออนรุ่นนี้ก็รอดทุกงานแน่นอนค่ะ Ink Lasting Gel Liner เป็นดินสอเขียนขอบตาอีกหนึ่งแท่งที่สาวๆหลายคนเลือกใช้เนื่องจากใช้งานได้ง่ายด้วยลักษณะแท่งแบบหมุนออโต้ อีกทั้งเนื้อสัมผัสของดินสอยังมีความนุ่มลื่น ไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองรอบดวงตาด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเม็ดสีของดินสอยังมีความคมชัดอย่างเป็นธรรมชาติ และติดแน่นยาวนานหลายชั่วโมง แถมรุ่นนี้ยังมาพร้อมคุณสมบัติกันน้ำ กันเหงื่อ และยังสามารถนำมา blend ให้เป็นอายแชโดว์เพื่อเพิ่มความคมเข้มให้ดวงตาได้อีกด้วยค่ะ ดินสอเขียนคิ้วหัวตัดเส้นเรียวเล็กแบบหมุนออโต้แท่งนี้เหมาะสำหรับสาวๆที่ไม่ชอบการเหลาดินสอเขียนคิ้ว ซึ่งถือว่าแท่งนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สะดวกสบายเหมาะกับการใช้ชีวิตในวันที่เร่งรีบไม่น้อย แถมเนื้อสัมผัสของดินสอยังเนียนนุ่ม เขียนง่ายลื่นไหลสีคมชัดสวยและช่วยกันน้ำกันเหงื่อได้ตลอดทั้งวันอีกด้วย รับรองเลยว่าคิ้วของคุณจะไม่หายระหว่างวัน นอกจากนี้รุ่นนี้ยังมาพร้อมแปรงปัดคิ้วแบบเกลียวที่ช่วยให้คิ้วของคุณเรียงเส้นสวยได้รูปเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นไปด้วย อายไลเนอร์รุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่ที่หัวปากกาเป็นแบบ felt tip หรือหัวเมจิกที่ทำจากผ้าสักหลาดทำให้มีความนุ่มยืดหยุ่นและปลายหัวแหลมช่วยให้ควบคุมทิศทางการกรีดได้ง่ายขึ้น เขียนตวัดหางได้ดังใจเหมือนการใช้พู่กันวาดเส้นและกำหนดความบางหนาได้ตามน้ำหนักมือเลยค่ะฉะนั้นเส้นที่ได้จึงมีลักษณะเรียวเล็กและคมชัดได้อย่างเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญยังมาพร้อมเทคโนโลยี Ink Flow ที่ทำให้น้ำหมึกและเม็ดสีกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ เขียนได้ไม่มีสะดุดหมดปัญหาการอุดตันของหัวปากกาอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณกำลังมองหาอายแชโดว์ที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณ เราขอแนะนำ My Everyday Palette รุ่นนี้เลยค่ะ เพราะรุ่นนี้มาพร้อมจุดเด่นคือ ห้า พาเลตสี ห้า สไตล์สำหรับสาว ห้า ลุคภายใต้ชื่อพาเลตขนมหวานน่ารักๆ โดยแต่ละพาเลตจะมีสีให้เลือกมากถึง สิบสอง ช่องเลยทีเดียว ซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อ matte และเนื้อ shimmer ในส่วนของเนื้อ matte จะเป็นแบบฝุ่น มี pigment สีแน่นแน่นช่วยให้ปาดง่ายและติดทนนาน ส่วนเนื้อ shimmer จะมีความเป็นประกาย วิบวับดูฉ่ำวาวกำลังดีปาดลงไปแล้วเล่นแสงกับผิวได้อย่างสวยงาม ลิปสติกรุ่น Chili Red Made My Day เป็นลิปแบบจุ่มมาพร้อมกับเนื้อสัมผัสแบบ velvet โดยรุ่นนี้จะเน้นเป็นโทนสีแดงโดดเด่นแบบสีของเกาหลี และมีมาให้เลือกมากถึง หก เฉดสีด้วยกันค่ะ แต่ละเฉดสีก็มีความแตกต่างกันที่ความเข้ม ความอ่อนของสีแดงไล่ระดับกันไปให้เหมาะกับความต้องการของสาวๆแต่ละคนแต่ยังคงคอนเซปต์ที่ว่าเสกความแซ่บบนใบหน้าของคุณเอาไว้ นอกจากนี้ยังมี pigment ความละเอียดสูงที่ทำให้ลิปสติกติดแน่นทนนานมากขึ้น
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด